สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หมอชิต 2นะครับอันนี้คือจะเป็นบริเวณด้านหน้าของหมอชิตนะ แล้วก็ถ้าเราดูจากทางด้านหลังที่เราเดินมานะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นรถขสมกนะฮะคือถ้าเรานั่งรถมา ด้วยรถเมล์นะครับขสมกเขาจะมาอยู่ฝั่งด้านนี้เราก็สามารถเดินตรงมาเพื่อที่จะมาอาคารซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะครับชั้นล่างจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้อะไรต่างๆอยู่ชั้นหนึ่งนะครับส่วนชั้นบนนะครับชั้น3ตรงนั้นจะเป็นของภาคอีสานนะครับแล้วก็ถ้าเดินทะลุไปด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นจุดขึ้นรถแล้วก็ จุดขาออกนะครับแล้วก็จุดขาเข้าตอนนี้เขามีการปรับเปลี่ยนเป็นจุดขาเข้าก็จะมาอยู่ด้านหลังรวมกับจุดขาออกแล้วนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีจุดบริการแท็กซี่นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นจุด รถของบขส999นะฮะที่จะให้บริการ ระหว่างประมาณช่วงตี 4ถึง8โมงเช้านะครับเป็นรถที่จะเป็นรถเวียนเพื่อที่จะไปส่งที่ ไปส่งที่ BTS MRT แบบนี้นะครับแต่ว่าจะมีแค่ช่วงเช้านะช่วงประมาณตี 4ถึง8โมงนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลต่างๆแบบเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ว่า <laughs> มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะอันนี้คือจะเป็นบรรยากาศล่าสุดณวันที่เราถ่ายตอนนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 มีนาคม 2567 นะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยซัน จะไม่ได้แบบพาเดินเข้าไปดูด้านในนะอันนี้คือซันจะพาทุกคนเดินไปที่ ตรงคิวรถตู้นะครับว่าเราต้องเดินไปตรงไหนอันนี้คือเป็นบริเวณด้านหน้านะถ้าสมมติว่าใครลงรถ ทัวร์นะลงรถทัวร์มาแล้วเดินออกมาด้านหน้านะครับทุกคนนี่อยู่ด้านหน้าของเรานี่เลยเดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนี้เพื่อที่จะไป บริเวณของ รถ ตู้นี่อันนี้คือสถานีขนส่งผู้โดยสาร นะครับกรุงเทพหมอชิตนะฮะไปเดี๋ยวเดินออกไปด้านหน้ากันดีกว่า ก็คือ มาจากตรงไหนก็ได้เนี่ยเดินออกไปให้มันออกไปด้านหน้าตรงนี้ได้นะครับเพื่อที่จะออกไปด้านนอกนะครับ นี่เลย เดี๋ยวเดินตามเข้าไปเนี่ย นิดเดียว คือคนก็จะแบบว่า มาลงรถทัวร์แล้วมาลงรถทัวร์แล้วเดินไปยังไงนะครับนี่เลยนะฮะ พามาเดินดูเลยเนี่ยเห็นไหม ด้านหน้า สถานีขนส่งผู้โดยสาร กรุงเทพจตุจักรนะฮะนี่ถ้าสำหรับลงรถมาแล้วนี่ถ้าใครอยู่ด้านซ้ายนะ ตรงฝั่งตรงนี้ก็คือเป็นบขสจริงๆอ่ะถ้ามาลงบขสถ้ามาลงตรงขสมกสิ ถ้าลงตรงขสมกเดินออกมาด้านหน้าได้เลยนะฮะมีสะพานลอยอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือเดินข้ามไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครมาด้วยรถ ทัวร์นะครับลงรถทัวร์ด้านหลังนะครับตอนนี้คือเขาเปลี่ยนมาส่งด้านหลังแล้วนะแล้วก็เดินทะลุออกมาด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่เดินมาตรงนี้นี่มันจะมีทางออกอยู่ ไปเดี๋ยวเราพาเดิน ตรงนี้ เนี่ย ด้านหน้ามันจะมีแบบจุดให้เราเดินออกไปด้านหน้าได้นะครับ นี่เลย อันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ บริษัทขนส่งจำกัดนะครับ เนี่ยคือคนเนี่ยจะชอบถามว่าแบบ <laughs> ถ้าลงรถทัวร์แล้วเนี่ยจะไป รถตู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เลย นี่ทางออกประมาณช่องที่4นะครับก็จะมีป้ายบอกพอเราลงรถทัวร์ปุ๊บเนี่ยก็คือจะมีป้ายบอกมาเรื่อยๆแล้วก็เดินออกมาด้านหน้าหรือว่ามาให้อยู่ตรงป้ายนี้เลยเนี่ยบริษัทขนส่งจำกัดด้านหน้านี้นะครับเนี่ยเดินตรงออกมาเลย ตรงฟืดฟืดฟืด แล้วเราก็เดินออกไปด้านหน้าเพื่อที่จะไปข้ามสะพานลอยไป รถตู้นะครับ นี่เลยเขาจะมีแบบว่าช่องทางให้เราเดินออกไปแต่ว่า รถไม่ได้นะต้องเดินอย่างเดียว กระเป๋าก็อาจจะต้องยกนะครับเพื่อที่จะ ข้ามทางตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นทางแบบ พอออกมาปุ๊บด้านนี้นะครับมีวินมอเตอร์ไซค์มีอะไรต่างๆนานาให้เราเดินไปทางขวามือนี้นะครับ นี่คือด้านหลังเห็นไหม สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรนะครับก็คืออยู่ตรงด้านหน้านี้เลยพอเดินออกมาปุ๊บเนี่ย คือตรงเสาธงเนี่ยมันจะมีแบบประตูทางออกใช่ไหมคือเขาจะปิดเหล็กอย่างนี้ไว้อยู่แต่ว่าเราสามารถเดินเข้าเดินออกได้ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็พอเดินออกมาปุ๊บก็คือเดินเลี้ยวขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ เดินเลี้ยวขวานี่เห็นสะพานลอยตรงนี้นะฮะคือถ้าใครมาดึกๆก็ ฟิวนี้เลย เดินออกมานี้ เนี่ย แล้วก็ข้ามสะพานลอยตรงนี้มาแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ไปนั่งในคาเฟ่มาแบบว่าระยะหนึ่งแล้วหนาวมากเลยคาเฟ่เขาหนาวมากพอออกมาด้านนอกร้อนมากคราวนี้ เดี๋ยวไข้กินแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องขึ้น ตรงสะพานลอยนี่เลยนะครับ เห็นไหม นี่ 6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นตรงสะพานลอยตรงนี้ นี่บรรยากาศ ช่วง 6 โมงเย็น เห็นตรงนู้น ที่เห็นไฟแบบเล็กๆตรงนู้นไม่รู้เห็นหรือเปล่านะนี่เราชี้ให้ดูเดี๋ยวแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย มันจะเป็นขสมกนะครับอันนั้นคือรถเมล์วิ่งเข้าอยู่นะเห็นไหมแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยจะเป็นแบบรถเมล์วิ่งเข้านี่ถ้าสมมติว่าใครมารถเมล์สามารถเดินออกมาได้ตรงแท็กซี่จอดเยอะๆเดินออกมาแล้วก็มาขึ้นบันได เลื่อนด้านหน้านู้นได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือ ถ้าขึ้นรถเมล์แถวเนี้ย อันนี้ก็ไปจตุจักรได้นะ มันจะเป็นสาย3กับสาย77นะ ที่เขาจะไปฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหม นู่น เราต้องลงบันไดเลื่อนตรงนี้ไม่ใช่บันไดเลื่อน <laughs> ลงสะพานลอยตรงนี้แล้วก็เดินย้อนกลับไปนะครับตรงนู้นคือ ที่แท็กซี่ต่อกันยาวๆนั้นก็จะเป็น ป้าย ที่จะไป รถตู้เหมือนกัน ไป เดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน นี่คือแบบว่า พาทุกคนมาเลยนะเพราะว่า มีคนถาม เยอะมากว่าแบบ ถ้าหนูจะไปจากหมอชิตไป คิวรถตู้ไปยังไงคะ <laughs> แล้วก็เลยบอกว่าได้คือมีคนถามแบบมาหลายคนแล้วนะ ไป คือไม่ต้องจริงๆอะไม่ต้องขึ้นรถนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันอยู่ติดกันไปหมดเลยนะ คือมันอยู่แค่ข้ามฟากถนนเท่านั้นเองเราไม่ต้องนั่งรถนะ นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้าตรงนี้ ข้างหน้าตรงนี้เป็นบขส.ที่เป็นเอ้ยไม่ใช่บขส.เราชอบ <laughs> ขสมก.ก็คือขสมก.ที่เป็นรถเมล์นะครับเนี่ยรถเมล์เขาจอดตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นรถทัวร์ที่มาจากต่างจังหวัดก็จะมาจอดตรงนี้นะครับขาออกขาเข้าเขาจะมารวมอยู่ตรงนี้แล้วเดินออกมาด้านหน้าขึ้นสะพานลอยตรงนี้เดินลงมา คือไม่ต้องนั่งรถนะเดินออกมาทะลุออกมาแล้วก็มาตรงจุดรถตู้ได้เลยนี่รถตู้ด้านใน เนี่ยคนก็จะมีแบบว่าเยอะแยะเลย เพราะว่า พอเราเดินออกมาคือแบบเดินนิดเดียวเองอะ <laughs> ไม่ได้เดินไกลไม่ได้แบบ เป็นแบบโอ้ยหลายร้อยโลอะไร <laughs> หลายโลอะไรขนาดนั้นเดินนิดเดียว สถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็กจตุจักรนะครับนี่ สถานีรถตู้ ถึงแล้วเนี่ย เห็นไหมใกล้นิดเดียวเอง อยู่ตรงข้ามอยู่แค่ตรงข้ามคนละฟากถนน นี่ตรงนั้น ที่เห็นไฟเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไฟตรงนี้อันนี้คือ เนี่ยนี่อ้อมมาทางนี้ตรงนั้นคือบันไดสะพานลอยสะพานลอยที่เขาถ้าเราไปสะพานลอยนี้แล้วก็ข้ามไปก็จะเป็นขสมก.นะครับแล้วก็สะพานลอยฝั่งทางนี้ ถ้าเราข้ามไปอันนี้ก็จะเป็นหมอชิตนะครับเป็นสถานีขนส่งหมอชิตแต่เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ดีกว่า นี่ มาถึงแล้ว อันนี้คือรถตู้ เนี่ยมีคาเฟ่อยู่ด้วยเขาจะมีอาคาร A A B ด้านนี้ด้านซ้ายแล้วก็ C D ด้านขวา อาคาร A จะเป็นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอาคาร B คือภาคกลางอาคาร C ภาคตะวันออกแล้วก็อาคาร D ไว้ภาคอะไรอะ <laughs> ตะวันตกดิใช่ไหมภาคใต้ ภาคใต้มีเปล่า เดี๋ยวเราขอแบบ ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเดินดู ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านหนึ่งก่อน ก็คือจะมีแบบ A B C D เดี๋ยวพาไปดูว่าอาคาร A เขาไปยังไงบ้างนะฮะ แต่ตอนนี้เรากำลังเดินไป เริ่มต้นกันที่อาคาร A นะครับแต่ว่าเราจะเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะเพราะว่า <laughs> ทุกคนก็รู้กันอยู่คือ เข้าไปข้างในคือแบบว่าเขาจะแบบ มีเยอะแยะอะไรเงี้ยนะ แล้วแต่ว่าแบบใครจะไปภาคภูมิภาคไหนก็คืออาจจะเข้าไปในจุดของจังหวัดนั้นๆนะครับ อ๋อ นี่คือมันเป็นช่วง6 โมงเย็นแล้วนะร้านค้าอะไรต่างๆเขาก็เลยอาจจะปิดให้บริการนะ เนี่ยมีร้านข้าวร้านอะไรอยู่ตรงนี้นะครับร้านเซเว่นอีเลฟเว่น มีเซเว่นอีเลฟเว่นมีแบบจุด รอรถอะไรเงี้ยนะฮะ นู่นเห็นไหมตรงนั้นคือจะเป็นแบบจุดรอรถเป็นเซเว่นมีอะไรเงี้ยด้านหลังอันนี้คือด้านหลังจะเป็นจุดจอดรถนะครับ มีเซเว่นมีร้านอาหารอันนี้คือห้องน้ำนะครับเนี่ยเป็นแบบ ห้องน้ำให้บริการฝั่งนั้นนี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับแต่ว่าตอนนี้มัน6 โมงเย็นแล้วนะครับแล้วก็คือรถเขาก็จะวิ่งกันแบบไม่ดึกมากนะประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนี่ก็จะหมดแล้วนะ อันนี้คืออาคาร A นะครับ อาคาร A ก็คือเป็นภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนอ๋อ มันมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีป้ายบอกตรงนี้นะว่าแบบ อาคาร A ไปจังหวัดอะไรบ้างอะไรเงี้ยนี่อาคาร A อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลองดูป้ายกัน อันนี้คืออาคาร A แล้วก็อาคาร B นะครับอาคาร B จะเป็นภาคกลางนะฮะ อาคาร B แต่ว่านี่ห้องน้ำมีห้องน้ำ2จุดละแต่ว่าคือ อาคาร A อาคาร B ภาคกลางแต่เขาไม่ได้บอกเนาะว่าแบบ เขาไม่ได้มีป้ายว่าข้างหน้าว่าแบบว่าแต่ละอาคารเนี่ยมีไปไหนบ้างอะไรเงี้ย จริงๆมันน่าจะมีตรงด้านหน้าหน่อยหนึ่งเนาะ เหมือนติดด้านหน้าเลยว่าแบบอาคารนี้ไปไหนบ้างอะไรเงี้ย นี่ อาคาร A B อาคาร C D อยู่ฝั่งด้านนี้นี่อาคาร C และ D อยู่ฝั่งด้านนี้ อันนี้คือพามา คือจุดหลักของคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวพาเดินมาจาก หมอชิตนะมาฝั่งด้านนี้นะอาจจะไม่ได้แบบ พาดู จุดอะไรเยอะเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเท่าไหร่ นี่อาคาร C อาคาร C ภาคตะวันออกนะครับ เนี่ยเวลาที่เราไปเที่ยวทะเล ไปภาคตะวันออกไปชลบุรีไประยองอะไรเงี้ยเราก็จะมาอาคารนี้นะฮะเนี่ยอาคาร C ภาคตะวันออก นี่เห็นไหมด้านใน <laughs> คือ นี่ห้องน้ำนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ เข้าไปอ่ะ ถ้าใครจองมาไว้ล่วงหน้าก็คือ เข้าไปแล้วก็ไปรับตั๋วได้เลยแต่ถ้าใครไม่ได้จองก็คืออาจจะต้องรู้อาคารดีนะครับ อาคารดีอาคารดี นี่ เลย ภาคใต้ เดี๋ยวลองมาดูฝั่งทางนี้สิ อันนี้คือเราเดินมาจนสุดฝั่งด้านนี้ก็จะมี อ๋อด้านนี้ก็จะมีเซเว่นแบบเล็กๆอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เมื่อก่อนนะเขาจะมีเป็น ข้อมูลเป็นป้ายให้ดูนะว่าภาคไหนเป็นภาคไหนตอนนี้แบบ เหมือนจะไม่ได้มีแล้วนะ อ๋อเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ หมดแล้ว เนี่ย A B C D ก็คือ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเดินถ้าสมมติว่าใครมาจากรถตู้พอมารถตู้เสร็จปุ๊บใช่ไหม เฮ้ยถ้าเรามารถตู้แล้วเราจะไปยังไงต่อดีเราสามารถเดินออกมาตรงอาคารดีเลยนะฮะเนี่ยอาคารดีพอเดินออกมาปุ๊บ เดี๋ยวเราถ้าจะขึ้นแท็กซี่ก็ขึ้นแท็กซี่ด้านหน้าได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่จะไม่ได้ขึ้นแท็กซี่นะ ก็วน ขึ้นสะพานลอยเหมือนเดิม <laughs> พาเดินวน <laughs> เดินรอบกันแล้วทีเดียว เนี่ยถ้าสมมติใครขึ้นมอเตอร์ไซค์จากจุดนี้นะฮะจากรถตู้ตรงนี้ไปหมอชิตก็จะราคาประมาณ60 บาทนะครับแต่ถ้าใครอยากประหยัดนะเนี่ยเดินมาตามซันเลยก็คือพอขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยเรามาเดินตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมหมอชิตเรามาจากฝั่งนู้นแล้วก็ บันได สะพานลอยฝั่งนู้นแล้วก็เดินเข้าแต่ถ้าใครมาลงที่รถตู้ตรงนี้ก็ออกจากอาคารดีแล้วก็ มาขึ้นสะพานลอยฝั่งนี้ได้เลย เดี๋ยวจะพาไปนั่งรถเมล์ ย้อนกลับไป BTS นี่ด้านข้างเห็นไหม พอลงบันไดตรงนี้เดินเข้าช่องนี้ เนี่ยก็อ้อมไปนู่นเลย เดินไปตรงนี้ <laughs> มันเดิน <laughs> มันเดินหมุนมันเดินหมุนเนาะ เดินแบบ วกบน อ่ะ อันนี้ก็คือถ้ามาตรงนี้แล้วจะเข้าหมอชิตก็ตรงนี้ก็ได้นะทุกคน เนี่ยฝั่งรถตู้อยู่ตรงนี้หมอชิตอยู่ตรงนี้ ถ้าใครบอกว่า เอาราคาแพงๆเพราะมันไกลเนี่ยอย่าเชื่อนะมันอยู่ตรงข้ามกัน นี่ ถ้าเราเดินลงมา ปึ๊บ เดินลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เนี่ยรถตู้อยู่ตรงนั้นเห็นไหมเราข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปที่ รถ เดินเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะเขียนว่าป้ายบขสนี่เดินเข้าไปด้านใน ตึ๊ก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  โอ้โห เดินเดินเดินไหนล่ะทางเขาอะ รู้สึกว่าจะทำทางใหม่ล่าสุดนะ เนี่ยไปขึ้นรถนี่ นี่เลยทุกคนนี่เลย เข้าทางนี้อุ้ยไฟ เขาจะมีป้ายตรงนี้ อันนี้คือเพิ่งทำใหม่นะ เดินไป เห็นไหมเดินลงมาปุ๊บ เดินเข้ามาข้างในหน่อยนึง มันจะมีป้ายบอก แล้วก็ เดินเข้าไป ไปบขส นี่เลยเห็นไหมถึงบขสแล้ว รอดตายแล้วเราไม่ต้องเสีย แพงๆ <laughs> แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเดินนะใครแบบว่า แบบใช้เงินแก้ปัญหาก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์หรือ นั่งรถทัวร์เอ้ยนั่งรถอันนั้นไปได้เลยนะ แท็กซี่นี่ถึงแล้วไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถเพื่อที่จะไป BTS กันดีกว่า ง่ายๆสบายๆ คือถ้าแบบ ดูคลิปดีๆก็ น่าจะทำตามได้อยู่นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน ประมาณนี้นะครับนี่คือ การแบบว่า พามาเดินสาย3เราไปสายอะไรดีไปรถธรรมดาดีกว่า <laughs> ประหยัด <laughs> ไปรถธรรมดาดีกว่าประหยัดประหยัด สาย77 134อุ้ย134นี่คือเขาก็ไปอยู่นะแต่ว่าไม่ไปเลย138อุ้ยไปรถธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวรอรถอันนี้คือ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพาเดินรอบนะก็คือเริ่มตั้งแต่ว่า อยู่ตรงหมอชิตนะครับว่าหมอชิตอ่ะพอ ลงรถหมอชิตปุ๊บเดินออกมาด้านหน้านะครับแล้วก็ขึ้นสะพานลอยข้ามไปก็จะเป็นรถตู้นะครับจากรถตู้เนี่ยข้ามสะพานลอยกลับย้อนกลับมาเนี่ยมาฝั่งทางนี้ก็คือจะเป็นบขสมกก็สามารถที่จะนั่งรถขสมกรถเมล์ต่างๆเนี่ยไปที่ BTS ได้เลยนี่138ก็ไปได้นะ เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะไปรถไหนดีปะ ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับการพาแบบว่าเดินชมว่า รถตู้จุดไปข้ามจากหมอชิตไปรถตู้ไปยังไงจาก รถตู้มาบขสขสมกไปยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เจอกันบ๊ายบาย